สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องน้องนัดอีกแล้วเด้อพี่น้องบรรยากาศยามสวยๆเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เฮากะอยู่กับผู้ใดพี่น้องเมื่อคืนนี้มีคนมานอนนำน้องนัดแล้วเมื่อคืนนี้พี่น้อง ผู้ใดเนาะมานอนนำเนาะว่าซั่น <laughs> เมื่อคืนนี้มีคนมานอนนำเมื่อคืนนี้เพราะว่าอัน เฮามาจากกันบุญลาน้ำมาเลยพี่น้อง ก็เลยมาค่ำเนี่ยจักหน่อยแล้วก็เลยมานำกันเลยเมื่อคืนนี้นะ ก็เลยมานอนนำกันอยู่เฮือนเลยพี่น้อง ที่เป็นไผนั่นทาเบิ่งทาส้มเด้อพี่น้องเด้อผู้หญิงหรือผู้ชายพี่น้อง
ผู้ชาย
<laughs> สงสัยจะเป็นผู้ชายวะ <laughs> จะน่ากระถาเบิ่งทาส้มนำกันเด้อจ้าเด้ออย่าเพิ่งตกใจเด้อพี่น้องอุ้ยเว้าให้พี่น้องตกใจเลยเนาะ ให้เบิ่งอยู่บ่นี่ฮะ หรือให้เบิ่งข้างๆ เบิ่งข้างๆเอาบ่พี่น้อง <laughs> อย่าเพิ่งตกใจเด้อพี่น้องเด้อเมื่อคืนนะเฮามาประมาณนั้น แปดโมงเก้าโมงนี่แหละก็เลยแบบว่าค่ำมืดก็เลยมานำกันเนาะ มานำกันแล้วก็ แม่เพิ่นก็นอนอยู่หน้านะพี่น้องก็เลยบ่มีผู้ใครเคลื่อนหายก็เลยมานอนนำกันเลยเมื่อคืน <laughs> จากนั้นก็เบิ่งสมแล้วก็สิไปส่งกันตอนนี้แหละสิไปส่งเพิ่นเนาะ สิไปส่งอยู่ตลาดปากซองพี่น้องเอ้ย ก่อนสิไปส่งก็มาเบิ่งก่อนว่าเป็นไผ บ่กินข้าวก่อนบ่
บ่
อืม จะน่าว่ามาเฮือนหมู่เฮือนคู่ข้าวน้ำก็บ่ได้กิน
บ่เว้าดอก
จะน่าสิว่าเออไปนอนอยู่เบิดคืนข้าวน้ำก็บ่ให้กิน <laughs> กินข้าวก่อนนะได้จังไปเฮ้ยมีหยังกับปั่นกินก่อนเป็นหยัง
บ่บ่แต่บ่ให้ยาก
หรือว่า ปั่นเอาข้าวบ่หรือว่าแนวใด
บ่เอาเอา บ่บ่ส่วนหลายเราสิซื้อกินแล้วก็แล้วแบบกินพอนั่นนะเราบ่ค่อยอันนั้นดอก
เออ นี่คนที่มานอนนำน้องนัดกับพี่น้อง บ่เป็นไผได้แล้วก็บ่แม่นผู้ชายได้พี่น้อง
สบายดี
<laughs> หมู่กันเองเนาะ
ผู้สาวเด้อบ่แม่นผู้บ่าว
อ่าแม่น <laughs>
ค่ะมันอะไรก็ว่ามันแจ้ง
แบบว่า คือสิเป็นงานสุดท้ายไปจังเนาะ
อืมแม่นแหละใกล้สิได้ดำนาแล้วเด้
อืม <laughs>
มันอุ้มบ่เออคือว่าบ้านบ้านอิหยังก็บ้านน้องนกเขียนบ่
แม่นบ่
แม่นบ่เขาว่าวันที่ยี่สิบแปดหั่นเด้
โอ้คือ
อาสิได้มา
แสดงว่าวันสิงานสุดท้ายมันยังบ่สุดท้ายตินี่พี่น้อง
สิได้มานอนอีกแล้วค่ะมานั้น ยังอีกสองงานเด้อเอื้อย
<laughs> แม่ยังอีกสองงานว่าซั่น เล่นมีลิ้นกันเล่นลิ้นไปเลยพี่น้องเอ้ยแบบว่า การที่ว่าเฮาลิ้นเฮากินมันมันก็บ่ได้หมายถึงว่าเออสิเป็นแบบ คนบ่ดีจังซั่นจังซี่หึ แบบว่า มันก็แล้วแต่คนเนาะเฮ้ยนะเนาะ
แม่น
สิตีราคาแบบรวมๆเลยกับ บ่บ่ได้เลยพี่น้องเด้อ
แม่น
มันก็แล้วแต่คนเนาะว่าคนสิเป็นอะไรเนาะ แต่สำหรับเฮาเออคือลิ้นคือม่วนก็ม่วนก็คือม่วนแบบนี้นะ ก็บ่ได้ว่าสิไปมั่วสุมแบบ ผู้ทรงผู้ชายหยังประมาณนี้เมื่อคืนนี่ก็มีไผ เฮานั่งกินสองคนบัดดึกบัดนั้น
มีแต่สองคน
อันนั้นแบบดึกๆแหน่จักหน่อยก็เท่าขอดเนาะเท่าขอดแล้วก็หมู่เพิ่นแค่นั้นแล้วก็มา
กับเฒ่าขอดี
มานำกันสี่คน อืม แบบน้องขอดแบบไปหันไปนี่ก็ส่วนมากสิมีแต่น้องขอดแหละพี่น้อง ที่ว่าเป็นอิหยังก็ ไม้กัน <laughs> ไม้กันขโมย
บ่แม่นบอดี้การ์ด <laughs> บอดี้การ์ดส่วนตัว
<laughs> บริการหายว่าอืม บริการส่วนตัวแบบว่าเถือเฮาไปแบบบ่มีเธอค่ำค่ำประมาณหกโมงหรือว่าห้าโมงอิหยังประมาณนี้เนาะกาว่าตัวเองสิมาบ่ได้เนาะก็คิดยากเลยเนาะเป็นผู้หญิงผู้หญิงเนาะ
อืม
ก็โทรให้น้องขอดมาเอาในเด้ออย่าเพิ่นอย่าพี่ <laughs> เมื่อคืนนี่ก็ตัวเพิ่นว่า อันเพิ่นอยู่ละหาน้ำเนาะเพิ่นมานำลังเฮา อันส่งเสียงตัวเพิ่นว่าอันคอดมาเอาเนี่ยตอนนี้นั่นอยู่ปากซองนี่ผู้บ่าวมาทิม <laughs> ผู้บ่าวมาทิมอยู่ปากซองนี่เมื่อบ่ได้นี่มาเอานี่คราวหนึ่งเท่ากับเลี้ยวมาเพิ่นก็ได้ <laughs> แล้วก็มานำกันพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีหยังแบบไปม่วนๆค่ำๆเนาะอันนี้ก็สิไปส่งนางก็สวยเลยพี่น้องเอ้ยเปิดหันสวยเลยมื้อนี้เนาะ ไปเฮ้ยไปเอาของฝากได้ยังไง มักม่วงสุก <laughs> บ่มีหยังดอกพี่น้องเอ้ยนอกจากมักม่วงสุกยามนี้นะ มีแต่มักม่วงสุกนี่แหล้ว
สิเมื่อแล้วเด้อ ขอบใจเด้อ
อันนี้เห็นอยู่
อยากมัว
อันนี้เห็นตัวอยู่
ยังบ่เห็นยังลงวัดอยู่
เอ
ลงวัดคันบ่เห็นก็แล่นใส่ละแล่น
อ เออเล่นใส่ซะหงซะหงเหรอ
เห็นใน TikTok ก็ยังกระจื้อใช่ไหมสนะ
เออ
ประเทศอะป้าบพี่นางมันมาแต่เฮิงเลย
เออ
เห็นและจื้ออันนี้มาเบิ่งอู้ยแม่
เอาเฮ้ย ตอนตอนไปทำงานอยู่ไทยอะวังคือหาก็ขึ้นมานี่ดิ
เออ
ทั้งแท้ก็เห็นตอนแต่ยังน้อยตอนมาอุ้มในตารางเฮือนเนาะ
เออ
แล้วจังจื้อน่ะแต่ขนาดอยู่ในหน้าเฟซยังจื้อสาวหงสาวหงว่าซั่นเฮาอยากไปลิ้นน้ำสาวหงเด้
เออแม่น
ไปตลาดปากซองไปลิ้นน้ำสาวหงเด้เออฮู้
คนสลาดอย่างนั้นน่ะ
แม่นแต่แต่ยังน้อยก็ยังจื้อ
พาไปจนได้เนาะ
<laughs>
เห็นบอกไปตลาดไปน่ะแวต้องแวห่านไปนั่งถ่ายเห็นบ่
แม่นแม่น
แม่นปะ
ไป
เฮาก็เดินทาง
พี่น้อง
เออ ไปส่งเพิ่นอยู่ตลาดพี่น้องเอ้ย
แล้วเมือง เออฝากซ่องน้ำแน่ฝากซ่อง
<laughs> เออ เพิ่นก็มีช่องได้พี่น้องช่อง YouTube
น่ากระตั้ง
หากะตั้งใหม่ นั่งก็ได้ถ่ายแต่ในตะลงตลาดนั่นแหละเนาะถ่ายกินข้าวกินน้ำมาแหละ
ฝากเบิ่งฝากส้มในเด้อ
ซื้อช่องสาวหงพี่น้องเอ้ย
เออซื้อซ่องเสาหง
เป็นช่องอันเขียนตัวไทยแหละพี่น้องเอ้ย สาวหงนั่นแหละก็ฝากเบิ่งฝากชมฝากติดตามเพิ่นนี่เด้อพี่น้อง
ตั้งใหม่มือใหม่หัดหลิน
ตั้งใหม่มือใหม่หัดลิ้นเนาะเพิ่นก็ยัง
<laughs> น้องใหม่
บ่เป็นบ่หยังอะไรเนาะจังไดก็
ยังเคินเคินในอายอยู่เว้าผิดเว้าถูก
แม่น <laughs> <laughs> นั่นกันเกินในอายว่าพี่ว่าถือคือเพิ่นว่าแหละเนาะจังได๋ก็ฝากเบิ่งฝากส้มฝากเสียนางในเด้อพี่น้องเด้อ น้องใหม่กำลังตั้งเนาะพี่น้องเนาะ
อ่า
เพิ่นก็สิได้ถ่ายแต่ในตะลงตลาดเนาะเพิ่นก็บ่ได้บุป่าบุดงคือเฮาดอกพี่น้องเอ้ย
อยากไปอยู่บูป่าเพนนะ
<laughs> บ่แม่น อันนี้นะบ่แม่นสายบูเด้อพี่น้องสายบูกับบ่แม่นสายบูนะเข้ากันได้ <laughs> ก็เงิดหลายอยู่เนาะ ผู้หนึ่งสายบูผู้หนึ่งเงินบ่ลุยได้อผู้หนึ่งนี่บ่ลุย
เออมื้อหนึ่งก็ย่างซื่อๆก็เมื่อยมื้อหนึ่งอ่ะ
<laughs> แม่น แบบ นางก็เป็นคนที่ว่ามักแต่งตัวขึ้นกับเฮาแหละพี่น้อง แม่แบบว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะเฮ้ยเนาะ
แม่น
การที่ว่าเฮาได้แต่งตัวมันก็บ่หมายถึงแบบว่า เออเฮาก็อย่างนู่นอย่างนี้แบบว่ามันเป็นความสุขของเฮาที่แบบ ได้ดูแลตัวเองได้แต่งตัวแบบสวยๆงามๆแม่น
เขาเอิ้น เขาเอิ้นว่าคนมักสวยมักงามเออ
ได้แต่งมุกแต่งตัวนี่ก็แบบ
สิไปเฮ็ดหมุนหยูดอยู่เนาะเป็นผู้สาวสิไปเฮ็ดหมุนหยูดอยู่ไผสิมักเนาะเออ
เออ
จะบ่ได้นะลูก
<laughs> แม
เออแม่น่เด้เอ้ยเฮาลืมไปเด้นั่นนะ
น มักแต่งตรงแต่งตัวก็บ่ได้หมายถึงอย่างอื่นก็คือแบบ
แม่น
มักสวยมักงามก็บ่ได้หมายถึงแบบว่าเออต้องแบบลิ้นกินไปเรื่อยๆมันก็แล้วแต่คน
เออเออไว้นั่นแหละเฮาสอน
อันหรือว่าพี่น้องหรือว่าให้เป็นแบบสาวพรว่า
ก็บ่าเว้ากันแล้ว
<laughs> มัน แม่นแบบว่ามัดผมเราบ่หวีเพราะว่าหวีผมแน่ว่ะ
เออสิจ้างสองร้อยว่ะ
<laughs> แม่นอันนี้มันก็ต่างกันแหละ ปะไปดีกว่าบ่เว้าหลายพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งตลาดเราตลาดเนาะ
อะไรวะ
พี่น้องตอนนี้กำลังเดินทางเด้อพี่น้องเด้อ ทางบ้านเฮาก็สิเป็นหลุมเป็นบ่อแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย
บ่เป็นดอกบ่เป็นหยังดอกไฟลุย
<laughs> ลุยไปได้อยู่สั้นวะ
ตกคุ้มแห่งม่วนว่ะ
<laughs> ว้ายตกคุ้มมาลีได้นี่นะ <laughs> คุ้มมาลีอะโลพี่น้องเอ้ย อันนี้ทางออกจากบ้านป่าเด้อพี่น้องเด้อก็สิมีป่ามีดงสมว่าบ้านป่าเลยเนาะพี่น้องเนาะ แต่จริงๆแล้วบ้านเฮาก็ซื้อบ้านนาการเนาะพี่น้อง แต่ว่ามันค่ะมันมีแต่ป่าก็สิเอิ้นบ้านป่าซั่นซั่นดอกพี่น้องเอ้ย บ้านเพื่อนกันนี่แหละนี่ต่อหน้านี่แหละพี่น้อง บ้านเฮาอยู่ในเนาะบ้านเพิ่นก็สิติดแต่ ทางแบบว่าคนกายเนี่ยจักหน่อยเนาะพี่น้อง
แต่ว่าเลยมาบ้าน
แม่น
เพื่อนตัวเองก็มีแต่เลยมาเพื่อนคนอื่น
<laughs> แม่น บ้านเฮานั้นเป็นบ้านน้อย ไปหันไปนี่เนี่ยบอกบ้านน่ะบ่มีผู้ใดอยากอยากฮู้ดอกพี่น้อง ส่วนมากน่ะเขาเจ้าสิบ่อยากฮู้เพราะว่ามันเป็นบ้านน้อยเนาะ นี่มาฮอดบ้านห้วยม่วงแล้วพี่น้อง บ้านสาวหงอยู่บ้านห้วยม่วงเด้อพี่น้องเด้อ บ้านห้วยม่วงบ้านติดกันเนาะพี่น้องเนาะ
มากินต้มเป็ด
<laughs>
มากินต้มเป็ดเด้อ
ผู้ใด ผู้ใดอยู่ใกล้นางบอกว่ามากินต้มเป็ดเด้อว่าซั่น
เป็ดทางก็ได้อันตัวน้อยๆนะบ่
<laughs> แม่นี่อันนี้คือบ้านห้วยม่วงพี่น้อง หมู่บ้านพักใหญ่พี่น้องจักจักหลังคาเอ้ย
จักบ่
ประมาณร้อยสองร้อยบ่
สามร้อยปลาย
ประมาณสามร้อยปลายกว่าหลังคาบ้านเนาะพี่น้องหลังคาเฮือนเนาะ มีโรงสีใหญ่หลายๆโรงสีพี่น้องเอ้ย อันนี้เฮามาฮอดเฮือนนั่นของละสาวของสาวหงเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดละโงกหลายหลายซื้อมาบ่หรือว่าไปหาเอง
เพิ่นก็ว่าไปหาเองแห็ละ
อืมน้อยๆก ลอกตีนเฮ็ดเป็นบ่น่ะ
เคินน่ะปาดเฮ็ดถิ่มจังเลย
<laughs> อู้ยมีแต่ดอกงามๆเฮ็ดละโงกพี่น้อง
เขินได้คือ
<laughs>
เขินเขินบ่แม่นเขินหยังเขินสาวนัด
เบิ่งเบิ่งถ่ายผู้สาวเบิ่งนี่นะอวยหน้าขึ้นมาดู
อวยหน้าขึ้นดู
ผู้บ่าวเวียงจันทน์น่ะ ผู้บ่าวเวียงจันทน์เด้อนี่นะ <laughs> ผู้บ่าวเวียงจันทน์น่ะตาหล่อๆได้อพี่น้องเอ้ย
กำลังกินนมแน่
ใหญ่อหลีเนาะเบิ่งในตัวนี้นะ
อุ้ยงามอหลีบักใหญ่บักใหญ่
บายบายหาอยู่
อืมบ๊ายบายว่าซั่น <laughs>
ใหญ่ว่าใหญ่เรียรอได้มึงเนี่ย
เออแม่นป๊าดโธ่ เฮ็ดกำลังออกหลายเนาะ ไข่ก็ยังมีอยู่เด้นี่
ถากมาให้ย่า
อืม
อันนี้นะ
ถามอนุสิทธิ์อนุเสิร์ชโทรหากัน
ผากเมื่อให้ย่าอยู่เวียงนะ
สิบ่บานอันนั้นบ่เผื่อหัว
เอ อ
จักคันหวานข้าวบ่ไปมื้อนี้น่ะสิต้มแล้วก็
อืม สะออนเฮ็ดละโงกพูดว่าหลายอีหลีหรอ
เอออันบางหนึ่ง
ผู้ใดก็ได้แต่เฮ็ดละโงก
บางหนึ่งนี่เอิ้นแม่งก็ซื้อในสองถุงนะขายโลหนึ่ง ไปเลย จับกล้องนี้ จับกล้องมือยังดี บ่แม่น บ่แม่นห่านรถอันนี้บ่เอ้ยแมงว่าว่าบ้านของเกียรตินะ ที่ว่าไปโหยเงินเมื่อวานนี่นะ
อ้าวนี่ก็
อันเอ้ยแมงว่านะอหย่างบ่ อันเป็นหนี้บ่แล้ว อันเห็นบวชเมื่อ นี่ไปมาเรา เออเป็นหนี้ท่วมหัวแต่มาเฮ็ดอวดรวย
คุณมาน้องบัวบ่
เมื่อใด จักแม่ เว้าอีหลีบ่ค่อยรู้เรื่องอันเกี่ยวกับ
ตอนนี้ก็มาฮอดในตลาดแล้วพี่น้อง มาฮอดในตลาดแล้วจ้า อันนี้เป็นตลาดสดเด้อพี่น้องเด้อสิมีแบบปูปลาหน้าน้ำเนาะสดเนาะพี่น้อง มีผักมีหญ้าสด อันนี้เป็นตลาดปากซองเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเด้อเป็นตลาดที่สองเนาะทางลงละหาน้ำเนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นตลาดพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นกำลังเปิดร้านหลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะ มีมากมายหลายอย่าง อันนี้คือเฮาเข้ามาเลาะชม แล้วก็ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะพี่น้องเนาะ และก็สิไปให้เบิ่งร้านเพื่อนเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังเปิดร้านอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยจ้า ตลาดขายของสดเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดนี่ก็ใหญ่พอสมควรพี่น้อง ไปเบิ่งร้านเพื่อนพี่น้อง ร้านสาวหงเพิ่นกำลังเปิดเนาะตอนนี้ นี่พี่น้อง โอ้คิดว่ายังบ่ได้มาได้ เพิ่นขึ้นเปลี่ยนเสื้อผ้าพี่น้องอยู่เฮือนป้าเพิ่นเนาะ เพิ่นสิขายพวกเครื่องสำองสำอางเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้นางกำลังเปิดร้าน
สบายดีอีกเทื่อหนึ่ง
<laughs> อันนี้คือแบบว่าทึนฮ้อนเพิ่นหาเองได้พี่น้อง อันแรกๆก็ไปทำงานอยู่เมืองไทยอะไรเนาะแล้วก็มีทุนมีฮ้อนแล้วก็มาเปิดร้านเป็นของตัวเองเนาะเฮ้ย เปิดร้านเป็นของเจ้าของแล้วก็ แบบว่า บ่เพิ่นบ่อยากไปเป็นลูกน้องไผแล้วนะ <laughs> อยากเป็นลูกน้องเจ้าของแบบนี้
เป็นนายแล้ว
อืม เป็นนายตัวเองแบบนี้
หิวข้าวแหละ
คนเขาหุ่นดีใส่อะไรก็สวย
ดึงไว้ลอยดึงไว้ดึงไว้
<laughs> อันนี้ทางนายห้านเนาะพี่น้องเนาะ
การแต่งตัว
เวลาเฮาอั่นบ่มีเงินเฮาก็มาเซ็นเอาพี่น้องเอ้ย <laughs> เวลามันขาดขาดเขินๆเฮาก็เซ็นเอาเนาะเฮาก็เนาะ <laughs> มีอั่นร้านเพื่อนขายเครื่องสำอางซะอย่างพี่น้องเอ้ย ยามบ่มีเงินก็เซ็นโลด <laughs> ร้านเพิ่นน่ะสิติดกับอันที่ว่าขายของอยู่ของกินเลยเด้อพี่น้อง ไปนี่ก็สิเป็นบ่อนขายของสดอาหารแนวกินเนาะพี่น้องเนาะ นี่ <laughs> ได้แค่มอง <laughs> ว่าอันนั้นคือมองเด้อพี่น้อง มองใส่ปลาเด้อพี่น้องเอ้ยร้องเพลงไปนำ
อารมณ์ดีไหมคะอารมณ์ดี
<laughs> แม่ค้าอารมณ์ดีว่าติ อันนี้เป็นร้านของเพิ่นเนาะพี่น้อง น้ำผักน้ำแรงที่หาจากทำงานอยู่ประเทศไทยและมาตั้งร้านอยู่บ้านตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ สาวลาวทำงานจากประเทศไทยมาตั้งร้านอยู่บ้านตัวเองพี่น้อง เป็นร้านเครื่องสำองสำอางเนาะ ของใช้ของสอย อืม เพิ่นเบิ่งมอง เอาโลดนะไปใส่ปลาน่ะเอาโลด <laughs>
ปกตินะเขาขายบริ
โดยโดย <laughs> แม่ค้าก็แต่งตัวเซ็กซี่เซ็กซี่พี่น้องเซ็กซี่นิดๆหน่อยๆ <laughs> แบบมักสวยมักงามเนาะพี่น้องเนาะ การที่แต่งตัวบ่ได้ตัดสิน อย่าตัดสินไปแบบหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ได้กระแด่เด้อมักงามซื่อ
<laughs> บ่ได้กระแดะเด้อเพิ่นว่ามักงามซื่อๆนะ
ให้กระแด่กันหน่อยนึง
<laughs> โซนิดโซนหน่อยบ่เฮ้ย
ตัวนี้ตัวไหนไม่เห็นจะเป็นไรเลย
นี่เอ้ย งามๆพี่น้องเอ้ยผ่องๆใสๆเลยจ้าสดๆซิ่งๆ <laughs> โอเค อืม ตัวน้อยๆหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ให้ให้ทายว่าน้ำหนักเท่าใด
ให้ทายว่าน้ำหนักเท่าใดว่าซั่น <laughs> อุ้มแล่นเลยซั่นนี่เขาเจ้าว่า
เซ่กับผิว
<laughs> เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องนัดก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อฝากเบิ่งฝากชมต่อไปผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ สบายดีพี่น้อง ถ้าเป็นไปได้ต่อไปน้องนัดก็สิหาเปิดร้านเป็นของตัวเองแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย หาอาชีพเฮ็ดแบบนี้แหละเนาะ เฮาสิบ่นิ่งดูดายพี่น้องเอ้ย บ่อย่างหนึ่งก็อย่างหนึ่งคนเฮามันต้องมีแหละเนาะ อืม อืม
สบายดี ฝากเบิ่งฝากส้มซองสะหงหน่อยเด้อ
อืม